เปิดตัวสกินเซตใหม่ ปรมาจารย์ สกินแรกเป็นของปู่วอเดนกับสกินผู้คุมปรมาจารย์ คลิปนี้แก้วจะรีวิวให้ชมกัน นอกจากนี้ยังมี3ความท้าทายมหาโหด งานนี้ห้ามพลาดเลย ปูเดนของเราไม่ธรรมดาแล้วนะ ตอนนี้กลายเป็นปรมาจารย์เลย มาในลุคเข้มๆ มาดขรึม สุขุมมากๆครับ โดยผมและหนวดเคราของเขามีสีขาว สวมชุดสีเขียว มือขวาถือรำไม้ไผ่ มือซ้ายถือตำรา เอ๊ะ ใช่ไหม คอมเมนต์กันมาได้เลย เมื่อหมุนไปด้านหลัง จะเห็นว่าผ้าคลุมปลิวไสว สวยงามมากๆเลย คุณผู้ชมรู้สึกอย่างไร ถูกใจหรือไม่ คอมเมนต์มา นี่คือสกินใหม่ เวลาที่อยู่บนสนามจริงๆ แกมองว่าสกินนี้ก็สวยใช้ได้เลยนะ และเมื่อแต่ที่ปูเดน เขาจะโยนไม้ไผ่มาไว้บนเท้า แล้วชูกำปั้นออกมาพร้อมกับร้อง ก็ถือว่าเป็นท่าทางที่ใช้ได้เลย พอปรับผู้คุมปรมาจารย์เป็นสายอากาศ เขาจะนั่งเอาขาหนีบกัน แล้วลอยอยู่บนอากาศ เมื่อแต่ที่ปูเดน เขาจะเอาไม้ไผ่ตั้งที่พื้น แล้วเอาเท้าหนีบไม้ไผ่พร้อมดีดไม้ไผ่ขึ้นมา ก็ถือว่าทำออกมาได้น่าสนใจครับ แต่จากการที่ก้าวฟังเสียงเอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์ทั้งหมดไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ พอปล่อยผู้คุมปรมาจารย์ลงสู่สนาม เขาเดินไปโจมตีอย่างมั่นใจ เอ๊ะแอนิเมชันการยิงเปลี่ยนใหม่ พร้อมทั้งเสียงเอฟเฟกต์เปลี่ยนใหม่ เฮ้ย การยิงแก้วก็มองไม่ออกครับว่ายิงอะไร เป็นไฟฟ้าหรือเปล่า ผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับว่าปูเดนเนี่ยยิงอะไรออกไป ก็สามารถที่จะมาแชร์มาคอมเมนต์เหมือนกันได้นะครับ จะได้รู้กันนะครับว่าปูเดนเนี่ยยิงอะไรออกไป และเวลาที่เลื่อนหมดครับก็จะนั่งอยู่ที่พื้น แล้วก็มีตำราครับลอยหมุนอยู่บนหัว การโจมตีบนอากาศก็เท่ไม่เบานะ ยื่นไม้ไผ่แล้วยิงออกไป พอยิงเสร็จก็ยกไม้ไผ่ขึ้น ถึงเวลาทดสอบความเก่งของผู้คุมปรมาจารย์ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ 3 ความท้าทายมหาโหด ที่จะมาทดสอบว่าผู้คุมปรมาจารย์เหมาะสมที่จะเป็นปรมาจารย์หรือไม่ บททดสอบที่ 1 เราจะมาดูกันว่าผู้คุมปรมาจารย์จะสามารถโจมตีป้อมอินโฟได้หรือไม่ เมื่อปล่อยปูเดนลงไป ปูเดนจะไปโจมตีกับป้อมอินโฟเส้นเดียว และดูเหมือนว่าป้อมอินโฟเส้นเดียวจะดูดเลือดแรงมากๆเลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าปูเดนมีท่าไม้ตายคัมภีร์มตะครับทำให้เขาสามารถที่จะล้มป้อมอินโฟได้ เอ้าด่านแรกผ่านนะครับ ด่านที่ 2 ต่อสู้กับซูเปอร์นักขว้างหินซูเปอร์นักขว้างหินจะโหดแค่ไหนกันเชียวผู้คุมปรมาจารย์มาแล้วมาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปดูเหมือนว่าปูเดนนะครับจะยิงไปที่ซูเปอร์นักขว้างหินนะครับแล้วก็ชนะไปนะครับเกือบเกือบเกือบแต่ก็สามารถที่จะผ่านด่านได้เหมือนกัน ด่านที่ 3 กับบททดสอบสุดโหดปูเดนต้องอยู่ให้ได้นาน15 วินาทีขึ้นไปมาดูกันว่าปูเดนจะทำได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันก็ถือว่าไม่ง่ายเลยนะครับที่เราจะอยู่ได้15 วินาทีนะครับแก้วปล่อยปูเดนลงไปนะครับแล้วก็ใช้ไม้แช่แข็งแช่ไปด้านซ้ายนะครับปล่อยเพิ่มเลือดลงไปและทำการใช้น้ำยาล่องหนครับลงไปทำให้ปูเดนครับเป็นอมตะชั่วคราวนะครับแล้วก็ล่องหนด้วยซึ่งตอนนี้นะครับเวลาก็ผ่านไปและดูเหมือนว่าปูเดนจะตายลงไปนะครับและเขาก็สามารถที่จะผ่านมาได้นะครับและนี่ก็เป็นความท้าทายสนุกๆที่แก้วนำมาฝากกันคุณผู้ชมรู้สึกอย่างไรบ้างชอบหรือไม่ชอบสกินใหม่ของปูเดนสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าผู้ชมดูคลิปนี้แล้วถูกอกถูกใจนะครับสามารถที่จะสนับสนุนช่องแก้วกล้าของเราได้แล้วนะครับเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำแก้วจะรับส่วนแบ่ง 5% โดยที่ผู้ชมนะครับไม่เสียเงินเพิ่มเติมเลยขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนแก้วกล้ามาตลอดขอบคุณจากใจจริงและเพื่อเป็นการขอบคุณที่ทุกท่านใช้โค้ดแก้วกล้านะครับแก้วขอมอบบัตรทองคำ1รางวัลให้กับผู้โชคดี1ท่านเพียงกดที่ลิงก์ร่วมสนุกใต้คลิปนะครับอย่าลืมอ่านกติกาให้ครบถ้วนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีและพบกันใหม่สวัสดีครับ